และรอบนี้ผมกลับมาวิ่งที่อำเภออุ้มผางเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม ซึ่งรอบก่อนเนี่ยผมรถคว่ำไปนะฮะซึ่งรอบนี้เราจะมาวิ่งให้พ้นทางอุ้มผางไปให้ได้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะพ้นหรือเปล่านะ โอเคอยู่ในเกมที่ชื่อว่าคืนหลอนซ่อนทางนะตอนนี้ท่านผู้ชม โอเคเอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ โอเคสำหรับเนื้อเรื่องนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะฮะ เราติดอยู่ในทางอุ้มผางแล้วก็หาทางออกไม่ได้ต้องดูสิ่งผิดปกติแล้วก็เลี้ยวไปทางศาลเจ้าทางมาลายนะครับผม โอเคเอาเป็นว่าผมข้ามเลยแล้วกันนะ เจอสิ่งผิดปกติเนี่ยเราจะต้องไปทาง ศาลเจ้านะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยขอฟังเพลงกัน เพลงเพราะผมชอบมาก ยามค่ำคืนนิดมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัวปิดก่อนนะปิดก่อนเพลงนี้มันจะช่วยให้เรานั้น หายกลัวนะท่านผู้ชม ซึ่งผีมาทีหนึ่งกูกลัวมาก บางทีป้ามานี่วิ่งเร็วมาก <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยกลับไปดูได้นะ ซึ่ง รอบนี้ผมไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้างท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขอเช็คก่อนผมไม่ชัวร์นะว่ารอบแรกเนี่ยมันจะเจอ อะไรผิดปกติหรือเปล่า แต่ ศาลาเหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติท่านผู้ชม วันซัมเมนเหมือนเดิม ปิดทองฝังลูกนิมิต ทุเรียนเหมือนเดิมครับผมพี่ผู้หญิงขาย มวยไทย โทร 0555555ระวังช้างป่าคือตอนนี้เรายังไม่เจออะไรผิดปกตินะตรงไปได้เลย ตรงไปยาวๆอย่าเพิ่งเจออะไรนะขนลุกมากคือเล่นคนเดียวนี้ผมก็ขนลุกนะกลัว <laughs> ผมเป็นคนกลัวผีมากท่านผู้ชมคือกูไม่ค่อยเล่นเกมผีเพราะกูกลัวนะ มา ไปเลย นี่แหละเข้าสู่ ตีหนึ่งท่านผู้ชมตอนนี้เราจะไปแบบเรื่อยๆ คือคงตีหนึ่งคงไม่น่าจะมีอะไรนะผมคิดว่า น่าจะนะ เช็คทุกมุมอุ้มผางอำเภอระวังช้างป่าโอเค ตรงนี้คงไม่ต้องเช็คมั้งใช่ไหมต้องเช็คไหม อันนี้ไปโอ้โหแม่สอดเลยเชียงใหม่ท่านผู้ชม โอเคตรงไป เรื่อยๆยาวๆคือเดี๋ยวต้องมองบนเขาด้วยเผื่อมีมนุษย์ต่างดาวเปล่าวะ คือกูต้องเช็คตลอด คือต้องเช็คให้หมดนะท่านผู้ชมเช็คแม่งหมดอะคือกูกลัวมากมนุษย์ต่างดาวกูก็กลัว <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเราเช็คซิมีอะไรไหม ตรงนี้ ขับไปเอ้ยทางโค้งนี้ไม่น่าจะมีผมเสียวแบบโค้งแบบตรงมากท่านผู้ชม โอ้ยเรา ขับ86ไงคันนี้86ท่านผู้ชม ลบหลู่86ไม่ได้นะคันนี้แรงมาก ข้างหน้ามีอะไรไหม เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยว กูขนลุกท่านผู้ชมกูกลัวมาก เสียงเหี้ยอะไร เดี๋ยว สวัสดีพี่ พี่ มึง <laughs> พี่กูจะน้ำตาไหลพี่กูเห็นกูกลัวกูไปก่อนอ่ะเดี๋ยวกลัวมากท่านผู้ชม น่ากลัวสุดๆวัดจับเหม็นท่านผู้ชม คือกูขนลุกมากท่านผู้ชมเอาตรงไหม พี่ ใครต้อนรับพี่ คือกูจะต้องขับรถอย่างนี้ใช่ไหม คือกูกลัวมึงไง วัดซับเมดคือกูกลัวมึงไง พี่ อย่านะอย่ามึงอย่ามองกูมึงอ้าปากทำไมเฮ้ย ยามกูไม่มองมึงมันเหมือนอากาศหนาวเย็น พี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวแสงไฟสลัวพี่ นั่ง พี่มึงอย่าบังทางกูดิไอ้เหี้ย เดี๋ยว พี่กูมองทางไม่เห็นกูมองทางไม่เห็นพี่ กูมองพี่สาวเดี๋ยว เสียงมึงก็ มาศาลเจ้าทางมาลาย มองหน้ากูท่านผู้ชมคือตอนโผล่มากูกลัวตอนนี้กูแบบรำคาญแล้วมัน ไปสักทีเถอะ หลอนมากท่านผู้ชม กูไม่อยากจะบอกนะ แต่มันคือความจริง แล้วเมื่อกี้กูต่อยไมค์ไปทีหนึ่งด้วยไงกูต่อยไมค์ไปทีหนึ่งด้วยไม่เป็นไร รอบนี้ตี 2ท่านผู้ชมระวังช้างป่า รอบนี้คงไม่มีอะไรนะ กูขอร้องละ อันนี้ แม่สอดท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆ คือใจผมเต้นตุกตักตุกตักมาก <laughs> เอาตรงๆไหมใจกูเต้นตุกตักตุกตักมากเดี๋ยวตรงไปข้างหน้า ผมว่าคงไม่เจออะไรนะ คือรอบก่อนที่เรามาเล่นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้เจอนะไม่ได้เจอพี่ผู้หญิงคนนั้นแต่ <laughs> รอบนี้เราเจอซึ่งแม่งหลอนชิบหายท่านผู้ชมมีอะไรไหมกูเปิดเพลงก่อนเลย ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเย็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา เฮ้ยเพลงเพราะนะท่านผู้ชมเพลงเพราะมากแต่เปิดนานๆก็ไม่ดีนะ เราจะต้องตั้งสมาธิ ซึ่งอันนี้ ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคดีมาก ข้างหน้าเป็น วัดเสมียนท่านผู้ชมเหมือนเดิมทุเรียน โอเคมวยไทยตรงนี้ จำไว้ ระวังช้างป่าเหมือนเดิมท่านผู้ชมไม่มีอะไรผิดปกติใช่ไหม หวังว่านะ คือผมต้องเช็คทุกมุมจริงๆว่ะ คือบางทีเราอาจจะแบบไม่เจอ มีไหม คือกูกลัวมากท่านผู้ชมกูกลัวกูพลาด เพราะว่านี่ก็ตี 2อะไรขับรถมา3 นาทีละไม่น่าจะมีนะเมื่อกี้ให้กูได้ตื่นเต้นไปละ คือกูตื่นเต้นจริงท่านผู้ชมไม่ใช่แค่ตื่นเต้นกลัวด้วย พี่แม่งโคตรหลอนแม่ <laughs> งยืดคอออกมาหลอนมากอันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติท่านผู้ชมเราตรงไปได้เลยน่าจะนะ มีไหม กูคิดว่าไม่น่าจะมี หลอนมากไปเลยไปเลย ไม่มีอะไรปกติผิดปกติ ตรงไปตี 3โอเค รอดพ้นท่านผู้ชม รอดไปได้พี่แม่งโคตรน่ากลัว เราตรงมาเลยท่านผู้ชมนี่เข้ามาทางใหม่ตอนนี้เข้าสู่ตี 3แล้วนะ อุ้มผางเหมือนเดิม ระวังช้างป่า ตรงนี้ก็มีอะไรไหม เดี๋ยวตรงไปอีกสักหน่อยดิ ตรงนี้เมฆสอดท่านผู้ชมไม่มีอะไร คือต้องเช็ค ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีใช่ตรงไปเลยตรงไปเรื่อยๆทางข้างหน้าเราจะต้องหลุดพ้นจากอุ้มผางนี้ไปให้ได้ท่านผู้ชม ประเด็นหลักคือทางโค้งเนี่ยมันน่ากลัวเว้ย ผมกลัวทางโค้งนี้สุดแหละจริงๆ แต่ตอนนี้ตี 3เรายังไม่ค่อยเจออะไรนะ บอกว่าจะไม่เจออะไรใช่ไหม ทางโค้งนี้ไม่เจออะไรท่านผู้ชม คือไปเลยตรงไปเรื่อยๆยาวๆเรามาดีมาก มองหลังด้วย <laughs> กูกลัวข้างหลังมากท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยว กูตกใจนึกว่าศาลาหายท่านผู้ชม ศาลายังอยู่ ตรงนี้ วันสแมน
A few moments later.
ตี 3แล้วท่านผู้ชม จะเข้าสู่ตี 4ใช่ไหมเข้าสู่ตี 4ไหมวะกูพลาดอะไรไปไหมเนี่ย กูเสียวมากท่านผู้ชมและรถก็ขับยากมากคือพระจันทร์ตี 3แล้วอีกนิดเดียว ยังกลับบ้านไปนอนตีพุงสบายๆตี 4ไหม ชิบหายท่านผู้ชมกูกลับมาเที่ยงคืน เดี๋ยวกูพลาดอะไรไป กูพลาดอะไรไปก่อน เรากลับมาที่ตี 1อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งรอบนี้หวังว่าจะไม่เจออะไร ขอร้องแหละ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ตี 2ท่านผู้ชมคือกูตี 1นะอย่า 0.00 นะกูไม่อยากขับวนละ เราจะไปยาวๆ เข้าสู่หมอกที่มืดทึบเรียบร้อยท่านผู้ชม เข้าสู่ตี 2โอ้ยชิว ตี 2แต่ไม่รู้จะปกติไหมนะรอบนี้ขอให้ปกติเถอะกูจะได้ขับสบายๆอย่า วัดสแมนเอ้ยเดี๋ยวนะทุเรียนวัดสแมน กูว่าแปลกๆอันนี้ผิดปกติท่านผู้ชม โอเค เราเจอสิ่งผิดปกติแหละคือป้ายมันสลับกัน ระวังช้างป่า มันผิดปกติและอันเนี้ยกูไปก่อนละมันผิดปกติ เพราะเราเจอสิ่งผิดปกติท่านผู้ชม ไปเลยศาลเจ้าเขาจะช่วยเรา ตรงเข้าสู่ม่านหมอกของศาลเจ้า เข้าสู่ตี 3แบบสบายชิวๆมาก ตี 3ท่านผู้ชมเรียบร้อย มาสู่ตี 3ไม่รู้ว่าจะเจออะไรไหมแต่หวังว่าจะไม่เจอน้องสาวคนเดิมนะ เรียบร้อยท่านผู้ชมเลี้ยวนี่ไม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ เราเจอกันอีกแล้วนะ พี่ยังกินช้างเหมือนเดิมตัวเดิมเลยป่ะเนี่ยตัวเนี้ยพี่ พี่ไม่ปรุงสุกก่อนนะมัน เดี๋ยวมันจะเป็นพยาธิเอานะพี่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ หวังว่านะ เราไปเรื่อยๆปล่อยให้พี่เขากินช้างไว้ท่านผู้ชม ใจฉันว่า ว่า เดี๋ยวเสียง เดี๋ยวพี่มันตามมาท่านผู้ชมกูลมช้างนี้ก่อนลมกูเดี๋ยวพี่มึงอย่าให้มันคำ <laughs> กูต้องเปิดเพลงท่านผู้ชมกูไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวพี่มันตาม โอ้ยอย่าเดี๋ยวอย่าคว่ำนะขอร้องลนอย่าคว่ำ อย่าคว่ำเจ้าพ่อศาลเจ้าทางม้าลายทางโค้งนี้อันตรายมาก เดี๋ยวเพลงช่วยกูด้วย ซ่อนทาง เจออะไรก็กลัว พี่มึงวิ่งเร็วมากคือมึงแซงรถกูได้ยังไงนี่86นะเว้ยเดี๋ยวมึงดักหน้ารถกูแบบนี้ไม่ถูกต้องมันไม่เดี๋ยวกูรถกูจะคว่ำท่านผู้ชมรถกูจะคว่ำ ไปพี่มึงไปได้แล้วมึงกูขอร้อง <laughs> มึงวิ่งทะลุรถกู มึงวิ่ง ศาลเจ้าช่วยผมด้วยสาธุสาธุสาธุไปแล้วเว้ย รอดชีวิตมาได้ท่านผู้ชม กับพี่กินช้าง ใครก็ไม่รู้ มึงตัวอะไรกูยังไม่รู้เลยมึงกินช้างอยู่ริมถนนเนี่ยแต่กูรอดมาได้แล้วไง สวยมากท่านผู้ชม คืนเช็คหมดเราต้องเก็บทุกมุมข้างหน้านี่ปกติมาก ตอนนี้ตี 4กูว่าไม่ปกติแหละ อันนี้คือไม่ปกติ คือ ขายาวมากพี่ พี่มายืนอะไรอยู่ตรง <laughs> พี่มายืนอะไรอยู่ตรงนี้คือพี่ตัวยาวมากเลยนะแขนขายาวมาก หวังว่าจะไม่มีอะไรนะพี่ หวังว่าพี่ไม่พี่อย่าตามมานะ พี่ เดี๋ยว มีใครนั่งอยู่หลังรถไหมกูเสียวมาก คือกูไม่อยากให้ใครมานั่งบนรถเลยท่านผู้ชม คือน่ากลัวใช่ไหม เสียงท่านผู้ชม พี่ทางโค้งนี้พี่ก็ไม่เว้นนะ พี่จะมาเดิน ดุมๆน่ากลัวแบบนี้ไม่ได้ คือขนลุกมาก ไปแล้วกูไม่อยู่แหละ ไปก่อน <laughs> หลอนมากท่านผู้ชม น่ากลัวชิบหาย ไปแล้วเว้ย เพลง ไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะพี่เขาไม่ทำอะไรเราท่านผู้ชมพี่เขาแค่เดินอยู่ริมตลิ่งริมถนนเฉยๆสวยสบายชิลมาก อันนี้ อย่า โอเค พี่ มึงไม่ต้องง้างมือขนาดนั้นก็ได้ <laughs> มึงไม่ต้องง้างมือขนาดนั้นก็ได้ดีนะกูจอดก่อน ถ้ากูไม่จอดนี่คือแบบพี่ตบกูล่วงถนนไปแล้วไปเว้ยชิลมากท่านผู้ชม คือพี่เขาไม่ค่อยทำร้ายเราหรือเปล่า แล้วพี่มาเดินอะไรกลางถนนครับ พี่เดินอะไรกลางถนนที่มันทางรถวิ่งพี่ โอ้โห และคือคุมถนนเลยไงคือเราเจอสิ่งผิดปกติเป็นอย่างมาก เจ้าพ่อ เจ้าพ่อครับสาธุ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 ไป เราเข้าสู่ตีห้า ตีห้าท่านผู้ชม มาแล้วคือพี่เขาไม่ทำร้ายเราไงเมื่อกี้เราเลยขับรถมาได้ ศาลาพักใจยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมไหมวัดซับแหมท่านผู้ชม มะม่วง ปกติขายทุเรียนนี่ขายมะม่วงนะปกติผิดปกติแล้วนะอันนี้ ไม่ปกติละ <laughs> ตรงจุดนี้หรือว่ามันจะมีอย่างอื่นเข้ามาวะ มันขายมะม่วงท่านผู้ชมรอบนี้พี่ผู้หญิงเปลี่ยนคนด้วย เราไปต่อเพลง ต้องเช็คเพลงด้วยท่านผู้ชม ยามค่ำคืนมิดมืออากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัว เรานั่งขับคุ้งคุ้งใจสั่นหวานเพราะว่า ไม่มีอะไรแฝแฝ โอ้ยเพลงหนุกมากท่านผู้ชม จง เจออะไร เข้าสู่6 โมงเช้า แบบผิดปกติ คือ เราใกล้จะรอดแหละ อีกแค่นิดเดียว ผมจะผ่านพ้นทั้งจุดนี้ไปได้ด้วยดีนะฮะ ไหนดูซิรอบนี้คงไม่มีอะไรอุ้มผางเหมือนเดิมท่านผู้ชมระวังช้างป่า ชิวมากแม่สอดไหมตรงนี้ แม่สอดท่านผู้ชม เลี้ยวข้างหน้าเหมือนเดิม ไม่เจออะไรผิดปกติ ข้างบนเขาปกติทุกอย่างทุกอย่างปกติ ปกติมาก ตรงไปเรื่อยๆคือไม่เจออะไรใช่ไหมตรงนี้หวังว่านะเปิดเพลงก่อนเลยกู ยามค่ำคืนมิดมืออากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา ปกติทุกอย่าง ปกติ ทุกอย่างปกติฮะ6 โมง คืนนี้ก็กลัว ข้างหน้าปกติปกติมาก ตรงนี้ วันสมัยปกติทุเรียน ปกติท่านผู้ชมทุเรียน มวยไทยปกติ ระวังช้างป่าปกติ ทุกอย่างปกติหมด เพลงก็ปกติสนุกมากเพลง <laughs> เดี๋ยวขับรถไปดู ข้างหน้าท่านผู้ชมเราใกล้ คือผมใกล้จะเอาชีวิตรอดจากไอ้อุ้มผางนี้ได้แล้ว ตรงนี้ศาลเจ้าปกติปกติทุกอย่างปกติ ทุกอย่างปกติตรงไปเลยตรงไปได้เลย หวังว่ากูจะมองถูกใช่ไหม ขอร้องนะ ให้กูได้มองถูกแต่กูจะได้เข้า7 โมงสักทีนะ ทางนี้โอเค เดี๋ยวมากท่านผู้ชมเวลาตรงไปเนี่ย <laughs> ขอร้องแหละ ขอ ปกติเธอ
ขับผ่านถนนซ้ำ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 บรรยากาศวังเวง